สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้ส่งงานลูกค้านะครับเป็นมอเตอร์ servo ตัวนี้นะครับ ลูกค้าจะเอาไปทำ gen นะครับ เจนปั่นไฟนะนะครับ ลูกค้าสั่งไปตัวหนึ่งนะครับ ให้ดูสภาพโดยรวม ก็ถือว่ายังใช้งานได้นะครับนี่ โอเค encoder เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้นี่ถอดขายมือสองก็ยังได้เลยนะครับ ให้ไปด้วยเลยนะ ไม่ได้ถอดเก็บไว้นะสำหรับ encoder นะครับสภาพหน้าแป้นก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการใช้งานนะครับ ตัวนี้แกนใหญ่มากนะครับ มีเซาะร่องไว้ให้สำหรับใส่ลิ่มด้วยนะครับ นิ่งๆนะตัวนี้นะครับ หมุนเงียบกริบเลย นะ นิ่งๆใครสั่งเข้ามานะครับ ตอนนี้มีอยู่ห้าตัวนะครับ ห้าหก ตัวนะ ใคร สั่งก่อนก็เลือกที่ดีๆไปคัดดีๆสวยๆให้ ที่จริงก็ดีๆกันทุกตัวนะครับ แต่บางตัวมันจะมีบ้างที่เป็น ลูกปืนอาจจะมีเสียงดังกว่าชาวบ้านเขานะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ นี่ถ้าล็อตแรกๆก็จะให้พูเล่ไปด้วยเลย นี่พูเล่สายพานนะครับนี่นะ เป็นร่องน่าจะหกมิลหรือเปล่าไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรนะครับนี่พูเล่สายพานเผื่อได้ใช้ก็ไปด้วยนะครับอ่าแล้วก็แจ็คนะ ตรงแจ็คต่อสายต่อขั้วนะครับแจ็คของ encoder อ่าแจ็คของ encoder กับแจ็คของตัวมอเตอร์นะครับสองชุดให้ไปพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับ อ่าให้ไปครบชุดแบบนี้เลยล็อตแรกนะครับล็อต อ่าก็มีอยู่ประมาณ สองสาม ชุดไม่ได้มีครบทุกตัวนะครับแบบนี้นะครับราคามอเตอร์ขายเท่ากันนะนะครับแต่ถ้าใครสั่งก่อนจะได้ครบชุดแบบนี้ถ้าอ่าถ้าล็อตหลังเนี่ยนะครับพูเล่อาจจะไม่ครบหรือแจ็ค encoder แจ็คมอเตอร์อาจจะไม่ครบนะครับแต่ราคาเดิมอาจจะมีลดได้บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าอยากได้ครบๆก็อ่ะ สั่งก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่าพอสั่งทีหลังเนี่ย ถ้าสั่งทีหลังอาจจะไม่ครบก็แล้วแต่นะครับอาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้บางคนก็ไม่ไม่ไม่นะ โอเค นี่นะครับหมุนนิ่งๆนะครับวิธีต่อมอเตอร์ใครจะไปทำ gen นะครับ มันก็จะมีแจ็คอยู่นี่นะครับตรง A B C D เนี่ยนะครับตรง D เนี่ยจะเป็นสายกาวนะครับ อ่าตรงขั้ว D เนี่ยจะเป็นกาวนะครับอ่า A B C ก็เป็น U V W นะครับนะเราก็เอาสามเอาพุตตรงเนี้ยไปต่อเข้าบิดไดโอดสามเฟสแล้วก็บิดออกมาเป็นไฟ ดี ซี ใช้งานได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูสเปคมอเตอร์อีกทีหนึ่ง อืม ใครจำขั้วไม่ได้วัดง่ายๆเลยนะครับสายกาวมันก็จะเชื่อมต่อกับโครงอ่ากับโครงมอเตอร์แล้วก็มิเตอร์จิ้มอ่าขั้วที่คิดว่าเป็นสายกาวจิ้มปุ๊บแล้วก็มิเตอร์อีกขั้วหนึ่งมาแตะที่โครงตัวโครงมอเตอร์มันก็จะร้องหรือว่ามันก็จะเชื่อมต่อถึงกันนั่นก็หมายความว่ามันเป็นสายกาวนั่นเองนะครับนี่สเปคมอเตอร์นะครับ AC Servo นะนี่ สองพันเก้าร้อย วัตต์นะครับหรือว่า สองจุดเก้า กิโลวัตต์อ่า สิบแปดจุดหก นิวตันเมตรนะครับรอบที่ หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับกระแส ยี่สิบสามจุดแปด แอมป์นะครับแรงดันอของคอยมอเตอร์ สองร้อย โวลต์ที่จริงมันก็ใช้งานได้หมดนะครับไม่ถึง หนึ่งร้อย โวลต์มอเตอร์ก็ทำงานได้ทีนี้สเปคดีที่สุดสูงสุดของมันก็คือ สองร้อย โวลต์นะครับให้ดูอัตราส่วนตรงนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับถ้าเราป้อนคอยเข้า สองร้อย โวลต์มันก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปทำ gen เนี่ยถ้าเราหมุนตรงเนี้ยนะครับ หมุนตรงเนี้ย หนึ่งพันห้าร้อย รอบมันก็จะได้ออกมา สองร้อย โวลต์เช่นกันนะครับมันเป็นอัตราส่วนแปรผันที่ตรงข้ามกันอยู่แล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเอาไปดัดแปลง adapt ใช้งานอีกทีนึงว่าจะหมุนกี่รอบใช้งานยังไงนะครับอืมก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับของยากาวะ Japan นะนะครับไม่ใช่จีนนะ Japan ญี่ปุ่นแท้นะครับไม่ต้องบอกเลยนะครับถ้าเบิกใหม่พร้อมได้ราคา มีเกือบแสนแน่นอนนะครับมอเตอร์ลูกนี้นะครับเฉพาะมอเตอร์ก็ สี่ห้าหมื่นแล้วถ้าหมายถึงมอเตอร์เบิกใหม่นะครับมือสองตัวเนี้ยมือสองเห็นในอ่าอ่า eBay นะครับขายอยู่หลักหมื่นสองหมื่นได้นะครับตัวนี้นะใครสนใจทักทายกันเข้ามามีอยู่ ห้าหก ตัวนะครับตัวนี้ขายที่ สี่พันห้าร้อย บาทยังไม่รวมส่งนะครับค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย แล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็หนักมากนะครับประมาณ สิบเจ็ด โลชั่งดูแล้วนะครับนี่ลูกใหญ่มากๆเลยใครจะไปทำโปรเจกต์นะครับสเปคนี้ราคานี้หายากนะบอกเลยลองไป search ดูนะครับมอเตอร์ สองจุดเก้า กิโลวัตต์ลองไป search ดูราคานี้หายากแล้วนะครับใครสนใจก็รีบจับจองเข้ามานะครับ แค่ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ แค่หนึ่งกิโลวัตต์นี้เขาก็ขายกัน สาม สอง สามพันแล้วนะครับตัวนี้ สองจุดเก้า กิโลวัตต์เกือบ สามพัน วัตต์นะครับนี่แรงบิดเยอะตัวใหญ่นะครับเอาไปทำโปรเจกต์กันเอาไปทำไดนาโมเอาไปทำ gen เอาไปทำมอเตอร์ปั๊มน้ำขับอะไรก็ว่ากันไปขับปั๊มขับ เครื่องสูบน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับคนที่จะเอาไปทำเป็นมอเตอร์พวกขับปั๊มน้ำอะไรเงี้ย ก็ต้องเป็นคนที่ใช้งานเป็นนะครับเอาไป adapt ใช้งานเป็นนะครับสำหรับคนที่ แบบอาจจะไม่ใช่ช่างนะครับ ใช้งานไม่เป็นอันนี้ก็ยังไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้งานเป็นต้องรู้ว่า เราจะต่อกับกล่องอะไร มันไม่สามารถต่อ เอ ซี ตรงๆ หรือ ดี ซี ตรงๆ เข้าได้นะครับ มอเตอร์พวกนี้มันเป็น ดี ซี brushless นะครับ เอ ซี Servo แต่เป็นมอเตอร์แบบ ดี ซี brushless นะครับ มันจะต้องใช้กล่องควบคุมมาขับมันไม่ใช่ต่อตรงๆได้นะครับ ต้องเป็นกล่องควบคุม เช่นกล่องอ่ากล่อง submerse ของโซลาร์เซลล์ที่เป็น ดี ซี นะครับ ดี ซี brushless submerse นะครับ ไม่งั้นก็เป็นกล่องจักรยานไฟฟ้า พวกนั้นขับได้นะครับนี่นะไม่ใช่เอาไปต่อตรงได้นะ โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ